คือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเขามาหลาย อี พี มากครับผมชอบมากๆเลยแต่ผมอยากเห็นเขาลองเดี่ยวดูบ้าง นั่นก็คือพี่หลุยฮะผมอยากให้พี่ลอง
พี่หลุยครับ เอาละฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดถึงพี่หลุยมึงมองกูทำไมเนี่ย
ไอ้นก
เฮียกูอุตส่าห์มีกำลังใจ
มึงต้องใส่ซาวแรปให้พี่หลุยแล้ว
นี่นะคือบอกอย่างหนึ่งนะ นี่น่าเป็นครั้งแรกไอ้ที่เฮี้ยที่สุดคือการนั่งแซวกันแล้วก็คือพวกพี่อะแบบเหมือนศิษย์เก่าอะแล้วแม่งก็คอยฆ่าคนอื่นไปเรื่อยๆฆ่าคนอื่นไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยกูก็เห็นคนตายไปคนสองคนสามคนไอ้เหี้ยแล้วใครจะกล้าเล่นอะพูดตรง เฮ้ยแม่งเลิกแซวไอ้เหี้ย เออ ไม่อะกูเดินขึ้นมาแม่ง beatbox มาแล้วเอา ไอ้เหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วแม่งคนแค้นเรื่องนี้แม่งคนแค้นพูดตรงไอ้เหี้ยพี่โจ๊กนี่แซวฮิปฮอปทุกรอบเฮ้ยกูชีพเบอร์ ฮิปฮอปเคยไปเผาบ้านพี่อะถามจริง ไอ้แม่งคนแค้น รู้ไหมฮิปฮอปแม่งเป็นอะไรที่โดนบูลลี่มาตลอดเวลาตั้งแต่เด็กนะเฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไม่ร้อนเหรอเกมมึงกวาดพื้นได้ป่ะอะไรเงี้ยเออแม่งแบบเราโดนแซวไงและการเดี่ยวเนี่ยครับผมเป็นมือใหม่นะ นี่เป็นครั้งแรก เราก็นั่งเฮียกูว่าตื่นเต้นกูจะเล่าเรื่องเฮียอะไรดีวะไอ้สี่ห้าคนนี่แม่งก็ยืนนั่งแซวไปแซวไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขำเดี๋ยวขำเดี๋ยวขำเย็ดมากกูก็ กูว่ากูตื่นเต้นว่ะ กูว่าไม่ไหวแล้วกูเดินออกไปข้างนอกอ๋อไอ้เหี้ยตรงนั้นคือแอร์หนาวมากพี่แก๊ปแอร์ห้องมึงหนาวมาก คือจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกสำหรับการมาเดี่ยวอะไรอย่างนี้ เราก็นั่งคิดไปว่า จะเล่าเรื่องอะไรดี เมื่อกี้พี่เบลบอกว่าเป็นเรื่องมัธยมใช่ไหม ผมก็เลยแบบเออผมตื่นเต้นด้วยผมตื่นเต้น กับเรื่องมัธยมผมก็เลยรู้ว่าเอ้ยเวลาเราตื่นเต้นเนี่ย มันจะมีเรื่องที่เราจำได้เหมือนแบบพวกครั้งแรก มีเซ็กครั้งแรก ชักว่าวครั้งแรกที่อะไรอย่างนี้เราจะจำได้ มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมตื่นเต้นแล้วก็ผมจำได้ ช่วงประมาณม สี่ ม ห้าอะไรอย่างเงี้ยผมเรียนโรงเรียนประจำอยู่ที่นครปฐม แล้วช่วงนั้นน่ะมันก็คือ เราเริ่มจะกลับบ้านเองได้ หมายถึงว่าเขาก็เริ่มปล่อยให้เราแบบ กลับบ้านเอง แล้วก็วันศุกร์ปุ๊บอ่าเราก็เซ็นว่าเราจะกลับบ้าน เราก็นั่งรถเมล์มาโอ้โหแบบ ก็เริ่มกลับบ้านได้บ่อยขึ้น ทีนี้ บ้านอยู่สระบุรี มันต้องมาขึ้นรถที่รถตู้ที่อนุสาวรีย์ รถมันก็มาถึงเลยปอพสิบสองฝั่งนี้แม่งคือฝั่งที่เป็นรถตู้กับสระบุรี เราต้องเดินจากฝั่งนี้ ข้ามขึ้นสะพานขึ้นสะพานลอยเพื่อที่จะไปลงตรงนี้ เราก็เดินมาเดินเดินเดิน เดินมาเสร็จปุ๊บแม่งมีวัยรุ่นสองคนอยู่บนสะพานลอย เฮ้ยมึงให้กูเหรอ กูเอาละ ใครวะ กูเหรอ กูแหละ มึงมานี่เลยยัดมากมึงมานี่เลยแม่งขึ้นมาเอาละกู สะพานแม่งก็ต้องขึ้นทางนั้นน่ะ ต้องขึ้นทางนั้นเราก็แบบไม่ใช่กูมั้ง ก็ค่อยๆเดินขึ้นไป ขึ้นไปแม่งมีสองคนแม่งล็อกคอปั๊บมึงมานี่ดิแม่งลากไปปั๊บ ลากไปเสร็จไอ้ตรงสะพานเนี่ยข้างบนอนุสาวรีย์มันจะมี เสาของ บี ที เอส แล้วมันจะมีร่องเล็กๆอยู่แม่งก็ลากเข้าไปในนั้น ปั๊บ แม่งควักคัตเตอร์มา ขอตั้งหน่อยดิ อ่ากูไม่ได้ให้คุยละ กูไม่ได้ให้คุยละ ใจดีสู้เสือว่านักเลงเหมือนกันผู้ชายเหมือนกันนะ ตังเฮียอะไรอ่า เอาตังเฮียอะไร อีกคนแม่ง เปิดเสื้อมา ฟ้าบเฮียสปาร์ต้าแม่งเหน็บมาอย่างเงี้ย อันเท่านี้ แม่งเหน็บมาขอตังหน่อย มีร้อยเดียว <laughs> เริ่มอ่อนมันต้องเริ่มอ่อนนิดนึง พอเราเห็นสปาร์ต้าเรามีร้อยเดียว กูไม่เชื่อนะเอามาดู ไอสัตว์ตรวจกระเป๋าเหมือนเป็นคุณครูเลยมีกระเป้ใบหนึ่งเปิดให้มันดูแม่งหยิบทีละอย่างอ่ามีสมุดเรียนมีตังอยู่กระเป๋าตังแม่งเปิดกระเป๋าตัง มีอยู่ร้อยยี่สิบบอกว่า เฮ้ย กูจะกลับบ้านต่างจังหวัด เดี๋ยวขึ้นรถตู้ตรงเนี้ย รถตู้มึงเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง แม่งก็หยิบ แบงค์ยี่สิบไปแล้วก็เหลือให้เราร้อยหนึ่งเว้ย เอ้ยใจดี <laughs> ไอ้ยังใจดีอยู่เอ้ยยังให้ยังยังยังเหลือตังค์ให้เราอยู่ปุ๊บเสร็จปุ๊บ ไหนมีที่อะไรอยู่ค้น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 เริ่มไปปุ๊บ โอเคไม่เป็นไรอ่ะมันก็คืนของไปไปมึงไป ก็ค่อยๆเดินออกมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรวะ รองเท้าอ่ะ ใส่แจ็คเพอร์เซล รองเท้าอ่ะขอได้ปะ ไม่ให้ได้ปะ เออ ถอยมาแล้วไง อ่ะแม่งดึงมาล็อกใหม่ <laughs> แม่งล็อกกลับมาเฮ้ย รองเท้าขอได้ไหม มึงเอารองเท้ากูไปแล้วกูใส่อะไรอ่ะ แม่งถอดรองเท้าแตะปึ๊บปึ๊บเป็น เป็นรองเท้าแตะสีชมพูลายคิตตี้ นักเลงเหี้ยอะไรไม่รู้แต่งตัว ต้องแต่งตัวเหี้ยมากอ่ะแม่งก็ถอดมาปุ๊บเนี่ยมึงใส่ของกูไปดิ เฮ้ย ไม่เอา ไม่ให้ได้ป่ะ มึงจะให้ไม่ให้ ไม่ให้ได้ป่ะ แม่งต่อยปับมึงจะให้ไม่ให้ อืม อืมเอาไปดิเอาไปดิใส่รองเท้าแตะ เดินหลุดออกแม่งมา เดินอ้อมสะพานลงมาปุ๊บด้วยความข้นแค้นแบบเฮ้ยโดนปล้นครั้งแรกเยอะมากตื่นเต้นชิบหายอะไรวะเนี่ยตรงนั้นน่ะมันจะมีป้อม มีป้อมตำรวจอยู่ ก็ไปเคาะปุ้ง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 เป็นตำรวจจราจร เขาเปิดมาอะไรน้อง พี่ผมโดนปล้น โดนปล้นอะไรมึงเพียเจอร์เนี่ยบอกตรงนี้เลยพี่พี่เดี๋ยวพี่ขึ้นสะพานไปไปกับผม ก็ลากตำรวจไป ลากตำรวจขึ้นไป เจอไอ้สองคนนั้นน่ะยังอยู่ นึกว่าแม่งไปแล้วแต่แม่งยังอยู่ แม่งปล้นเด็กอีกคนหนึ่งอยู่ <laughs> แม่งกำลังปล้นเด็กอีกคนหนึ่งอยู่ เป็นไอเด็กแว่นตัวเล็กๆยืนกำลังโดนแบบตบหัวเลยปะแปะแปะอย่างเงี้ยพี่นั่นไงไอ้สองคนนั้นแหละปุ๊บแม่งเห็นตำรวจเสร็จปุ๊บแม่งวิ่งลงบันไดสะพานลอยอ่ะเขาก็วอเลยวอสองวออะไรเงี้ยรอวอเสร็จปุ๊บแม่งมีตำรวจที่อยู่ข้างล่างอ่ะขับมอเตอร์ไซค์อ้อมไปดักปุ๊บ จับได้คนหนึ่ง ให้ทายว่าคนไหน เออไอ้เหี้ยสปาร์ต้าเลยแหละ แม่งเหน็บสปาร์ต้าอยู่วิ่งไม่ทัน แม่งวิ่งอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยคัตเตอร์แม่งไปแล้ว กูไปก่อนเพื่อนไอ้เหี้ยสปาร์ต้าแม่งวิ่งแม่งไปไม่ได้แม่งติดกางเกงเอออันนี้ก็เป็นเรื่องตื่นเต้นที่แบบ ที่ผมเจออันแรก เอาห้ามไหมห้ามได้อยู่นะอ่าได้อยู่นะ ไอ้เหี้ยอุ่นใจ
ป่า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 
นี่ นี่กูยังตื่นเต้นอยู่เลย เล่าไปเสียงสั่นไป เหี้ยกลัวไม่ฮา มีเรื่องมัธยมอีกอันหนึ่งที่ตื่นเต้นเหมือนกัน ก็คือย้ายละย้ายโรงเรียนย้ายจากโรงเรียนประจำมาอยู่ที่สระบุรี เพื่อนก็จะเป็นแบบเด็กเด็กเลวหน่อย เป็นแก๊งแก๊งไม่ค่อยเข้าเรียนอะไรอย่างนี้เราก็แบบ ทำตัวกลมกลืนก็เลยไปอยู่กับเขา มันจะมีห้องน้ำเขาเรียกว่าห้องน้ำหลังสวนมะม่วง ซึ่งแบบตอนเช้าเนี่ยที่เขาเข้าแถวกันเราก็จะไม่ไป มันก็จะไปสุมกันสูบบุหรี่ นั่งสูบบุหรี่กันปุ๊บ สูบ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  ก็ไปกันสามคนเพื่อนที่ชื่อไอ้เก่งเนี่ยเป็นตัวตัวนำแล้วก็จะมีบุหรี่มาเฮ้ยเอาไหม เฮ้ยมึงเอาไหมสูบกัน ปั๊บปั๊บมีตัวดูต้นทางตัวหนึ่งแม่งตะโกนเฮ้ยอาจารย์มาเอาละ ทุกคนแม่ง วิ่งเข้าห้องน้ำ แล้วก็ล็อก นั่งทำเป็นขี้แล้ว <laughs> เราก็ทำเป็นขี้กันสูบบุหรี่แบบรีบๆทำไงก็ได้ให้แม่งดับดับไปอาจารย์แม่งรู้อยู่แล้วล่ะแม่งดูดบุหรี่กันแม่งเคาะเฮ้ย ออกมามึงออกมาครั้งแรกออกไปปุ๊บ ปุ๊บมาแม่งมาเลยสูบบุหรี่นะมายืนงี้ ไล่ไปที่ห้องผมก็ออกไปยืน ก็โดน โดนรอแล้วเฮียเก่งอยู่ห้องสุดท้าย ตัวนี้แม่งรู้มาก แล้วก็แบบช่ำชอง เคาะปึ้ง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  จ้าผมขี้อยู่อะไร อ่ามีมีลีลา ผมขี้อยู่ มึงไม่ต้องเนียนมึงออกมาเลยมึงสูบบุหรี่ใช่ไหมกินหนึ่งเลยผมไม่สูบ มึงไม่ต้องเนียนมึงออกมาทำเป็นราดน้ำมีเสียงราดน้ำก่อน เฮ้ยอะไรวะโหขี้อยู่แม่งเปิดประตูมาอะไรจานมึงสูบบุหรี่ ไม่สูบ จานแม่งเดินเข้าห้องน้ำไหนมึงออกมาก่อนจานแม่งเดินไป มองมองแม่งมีก้นบุหรี่แม่งหยิบมา นี่อะไร เฮ้ย ไม่ใช่ของผมผมดูดแดง
ไปไกล ปาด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 
อ่ะ ไอ้เหี้ยรอดรอด เอ้ยแอบรอดอยู่แม่งหยิบก้นขาวมา จ่าย เหี้ยสีขาวเลยตูดตูดขาวเลยนี่ไงเฮ้ยของผมผมตูดแดงไอ้สัตว์โดนลากไปอย่างงี้กลางห้องปกครองไป อ่ะสองเรื่องแล้ว อีกสักเรื่องนะ ใจขึ้นแล้วเราเฮ้ยเราเล่าโดนแล้วใจขึ้น ผมดูตื่นเต้นไหม
ไม่เลยครับ
ได้อยู่นะ ถ้ามันใช้ได้พี่ใช้เลยนะ เพราะเพราะถ้าพี่แก๊ปมึงชวนจริงจังอีกกูอาจจะไม่มาแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันตื่นเต้น อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องตื่นเต้นล่าสุดเลย ก็คือ เป็นพิธีกร The Rapper อันนี้ตื่นเต้นมากก่อนหน้านั้นก็คือทำ Rap is Now เนาะ แล้วก็วันหนึ่ง Workpoint โทรมา บอกว่า เฮ้ยอยากได้ Rap is Now เนี่ยมาช่วยทำรายการหนึ่งมีพี่โจพี่ขัน อันนี้ตื่นเต้นหนึ่ง พี่ไม่มีทาง เขาไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้ เป็นไปไม่ได้มากพวกผมนี่พยายามกันมาแล้วเขาโอเคแล้ว โอ้โห legend ฮิปฮอป พี่โจพี่ขัน และมีโค้ชอีกสี่คน ปับปับปับรายชื่อมาเสร็จ คุยกันอ่ะโอเคไปช่วยเขาทำ ก็ไปช่วยเขาทำรายการตึ๊ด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  พิธีกรจะเป็นใครดี พิธีกรจะเป็นใครดี Workpoint บอกว่ามันต้องมีคนนึงเนี่ย ที่เป็นตัวแทนของคนที่ไม่รู้ ไออภิสดา แล้วในในกลุ่มเนี่ยแม่งคุยกันอ่ะแล้วพิธีกรอีกคนน่ะ ก็มึงไหมอ่ะมึงเลยมึงทำ Rap is Now มาพี่ ผมไม่เคยเป็นพิธีกรทีวี ก็ลองดิมึงจะเอาไงปุ๊บให้เวลาตัดสินใจเราก็ตื่นเต้น ผมก็ตื่นเต้นเราก็ คิดอยู่มาอาทิตย์หนึ่งบอกเฮียถ้าเกิด ถ้าเกิดได้เป็นเนี่ยแม่งก็คือหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ฮิปฮอป ที่เราจะได้เป็นแต่กูตื่นเต้นกูไม่เคยใช้เวลาตัดสินใจมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็บอกว่าแบบว่าอ่ะเป็นก็เป็น รับปากไปก่อนเป็นก็ได้วะ ทีนี้ก็เลยพอรับปากไปเสร็จปุ๊บอ่ะมึงโอเคนะ เขาเริ่มโปรโมทยิงโปสเตอร์ตุ้มตุ้มตุ้มโปรดิวเซอร์คือคนนี้โค้ชคือคนนี้ พิธีกรชายหลุยส์ Rap is Now พิธีกรหญิงไอพิสดากูเอาละเฮียแม่งตื่นเต้นกว่าเดิมอีก ตื่นเต้นไปเรื่อย ทำยังไงอ่ะ เฮียจะถอนดีไหมวะ ไม่เป็นดีกว่า พี่ผมไม่มั่นใจก็พิมพ์ไปบอกพี่ Workpoint ผมไม่มั่นใจผมไม่กล้าเป็น เฮ้ยกูแก้ปัญหาให้มึงได้ งั้นมึงไปเรียน acting กับครูเงาะ อ้าว เอาลองดู ก็ไปส่งไปเรียนกับครูเงาะหนึ่งวัน ไปเจอครูเงาะครูครูเงาะสวัสดีครูเงาะก็น่ารักมาก ด้วยความที่ Workpoint จัดมาเขาก็คงทรงแบบประมาณเสียไม่ได้อาสอนมึงสักวันหนึ่ง อ่ะไหนมึงลองทำให้กูดูหน่อยว่าปกติตอนมึงจัด Rap is Now มึงทำยังไงอ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rap is Now the Voice on You ทำอย่างงี้
ป่าป่าป่า
ทำให้เขาดูไป อ่ะทำให้เขาดูไปเสร็จ เขาก็บอกว่าอืม ดีนะ แต่ว่ามันเป็นอีเวนต์ มันเป็นแบบมันไม่ใช่ for ที วี อ่ามันเป็นประโยคนี้ว่ามันไม่มันไม่ for ที วี เพราะว่ามันคือการเดินกวาดไปกวาดมาแล้วเราก็พูดกับคนนู้นคนนี้การ for ที วี จะต้องบอกว่าสมมตินี่คือกล้องเราก็ สวัสดีครับอ่าเราต้องชี้เพื่อที่จะบอกคนทั้งบ้านว่าเราคุยกับเขาอ่ามันก็จะเริ่มมีเทคนิคต่างๆเข้ามา ให้ผายมือไปถ้าจะพูดกับคนนู้น มึงไปสังเกตได้เดี๋ยวแรปเปอร์เทปแรกกูผายอย่างเดียวเลย ผาย กูจะคุยกับใครกูผายก่อน กูไม่มีแล้วเดินไปฮิปฮอปเลยไม่มีสมมติจะคุยกับพี่โนะพี่โนะครับ คุณคิดยังไงบ้างครับอ่าจะเป็นอย่างนี้ มันจะผายก่อนผายผายไปโอเคเราได้เทคนิคหนึ่งมาแล้ว และอย่างที่สองก็คือเวลาเราจะคุยกับกล้องเราต้องพูดกับกล้อง พูดกับคนดูอันนี้คือ for ที วี และวันนี้ผู้เข้าแข่งขันอ่ะประมาณนี้มันจะต้องจิ้มไปจิ้มไป พอทำให้ครูเงาะดูเสร็จครูเงาะบอกโอเค เยี่ยมมาก แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ขาดอยู่นั่นคือเสียงไม่ชัด และน้ำหนักไม่ได้
แดกเพิ่ม
ไม่ <laughs> ใช่
เดี๋ยวครับพี่
เสียงไม่ชัด
น้ำหนักเสียงฮะน้ำ
น้ำหนักเสียง
น้ำหนักเสียงฮะ
น้ำหนักเสียงไม่ใช่น้ำหนักกู
ไม่นะ ครูครูเงาะครูเงาะไม่ไม่
เสียงไม่ชัดและน้ำหนักเสียงมันไม่ได้ มันจะต้องมีการ warm warm ยังไง ครูเงาะบอกว่าทำตาม อ้ออ้ออ้อ กูยืนดูครูเงาะทำอย่างเงี้ย อ้ออ้ออ้อ กูต้องทำเหรอ คือกูต้องทำอย่างนี้เหรอ ไอ้เหี้ยแล้วใครจะเคารพกูอ่ะ คือว่าไปยืนไปยืนข้างหลังแล้วก็ ไอ้เหี้ยนึกว่าโฆษณาโค้ก อ้ออ้อแม่งก็มีเทคนิคในการแบบวอร์มเสียงโอเคเราเรียนรู้กลับมาก็ เหี้ยมันใช้จริงปะวะ ใช้ได้จริงไหม แต่ก็กลับไปซ้อมด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงแต่เหมือนก็น่าจะจริงมั้งก็เขาเป็นโค้ช acting coach ใช่ไหมเขาก็สอนเรามาเสร็จปุ๊บวันถ่ายเทปแรก อี พี หนึ่ง พี่ Workpoint ก็พาไปอ่ะนี่นะ พี่ไอซ์อภิสดาอาจเจอกับโอ้พี่ไอซ์สวัสดีครับไอ้เหี้ยตื่นเต้นชิบหาย อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้โปรดิวเซอร์นี่โค้ชปุ๊บแล้วพอมันจะต้องเข้าไปในห้องส่งเพื่อถ่ายทำรายการ มันก็จะมีพี่ที่เขาคุม stand พี่ที่เขาคุม stand เอ็กต้าทั้งหลายเขาก็จะแบบว่าอ่ะ สมมุติว่ามีคนเดินเข้ามาในสตูเป็นโค้ช ทู พี เดินเข้ามาปึ๊บ พี่คนนี้ตะโกนขอเสียงต้อนรับ ทู พี ปุ๊บคนมันก็เฮ้ยหัวเย็ดไม่เอาแล้วกูตื่นเต้น ทู พี ก็เดินไป ไปนั่งที่เก้าอี้ปั๊บ ทีเจ ว่ะโอ้พี่ก๊อฟ fucking hero พี่โจจุยบอยพี่ขันอะไรเข้าไป และต้อนรับพิธีกรของเราพี่ไออภิสดาและพี่หลุยส์ Rap is Now โอ้โหยัดไม่เอาแล้วกู เดินเดินไปพี่ก๊อฟแม่งแซวอีกเอ้ยพิธีกรเวิร์กพอยต์ยัดแม่เอาแล้วเฮียเดินขึ้นไปบนเวทีถือไมค์เสร็จปุ๊บ ทีม stage เขาก็มาบีบอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดรายการกันอย่างนี้พูดอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเสร็จอ่ะพร้อมเตรียมถ่าย กูลืม warm ทำยังไง ไอ้เหี้ยหยิบไมค์มาเสร็จปุ๊บแล้วคนแม่งเต็มเลย คนแม่งเต็มเลยวู้ฮ่าโอ้เย็ดไม่ละ กูจะเดินแอบไป ดีไหมกำลังหยิบหยิบมาเสร็จกูกำลังจะไปกูกำลังจะบรึเลยหันไป อ้ออ้อ ไออภิสดา ไออภิสดายืนอย่างนี้ อ้ออ้อ อ้อ ไอ้เหี้ยของจริง ของจริง แล้วก็ สังเกตทุกคนไม่มีใครสนใจเลย ทูพีเล่นโทรศัพท์พี่ก๊อฟเล่นโทรศัพท์คนดูก็เฉยๆอ๋อนี่คือโลกปกติของวงการรายการทีวี อ้ออ้อ หมดแล้วขอบคุณครับ
โอ้ มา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 พี่ลุย Rap is Now
ดูจบกันแล้ว ฝากกด subscribe ช่องตรงนี้นะคะ ยอด subscribe ของพี่ๆ จะช่วยให้สปอนเซอร์มองเห็นเรา และอยากสนับสนุนเรามากขึ้นค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เด็ดๆ มุกตลกยกตับ และฮากรามค้างกันทุกอาทิตย์ และฝากแชร์ เพื่อช่วยให้ standupcomedy ของเรา มีกำลังใจในการผลิตชิ้นงานดีๆ ต่อไป ฝากด้วยนะคะ